ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mini World Block Art นะครับผม ตอนนี้อยู่กับผม แอดโช และในวันนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการล่ามังกรอลวนกันนั่นเอง ซึ่งต่อจากภาคที่แล้วนะครับ ที่เราได้ล่าบอสมังกรลาวาไป หากพร้อมแล้วนะครับผมก็ไปลุยกันเลย Let's go ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ เราได้ทำการกำจัดมังกรลาวาไป และมังกรลาวาก็จะทิ้งไข่ไว้ที่รังนะครับ และเราต้องการแตรอลวนเพื่อทำการเรียกมังกรอลวนออกมานั่นเองนะครับ แต่อลวนนะครับต้องใช้ผลึกอลวนและผลึกอัญมณี ผลึกอลวนนะครับต้องการหนัง1กอง10อัน อเวกาสีเทา16อัน และผลึกกำมะถัน1อันนะครับ ผลึกอัญมณีต้องการอัญมณีโบราณ20อัน และก้อนหินมาลาไคต์4อันนะครับ เริ่มที่อากาเวสีเทาก่อนเลยนะครับ หาได้จากไหน สามารถหาได้จาก NPC นั่นเอง แต่ในคลิปนี้นะครับเป็นสีแดง เราต้องหาซื้อสีเทานะครับผม สามารถซื้อได้โดยใช้ EXP นะครับ หรือว่าดาวในเกมนั่นเอง หลังจากที่ได้ดอกอากาเวสีเทามาแล้ววิธีฟาร์มก็คือนำอากาเวสีเทานะครับไป craft เป็นเมล็ด 1 ดอกจะได้ 2 เมล็ด พอเราได้เมล็ดมาแล้วก็ทำการปลูกได้เลยนะครับ หลังจากที่ปลูกแล้วนะครับ เราก็จะได้ 2 ต้นนำ2ต้นเนี่ยไปทำเป็นเมล็ดอีกรอบนะครับ เราก็จะได้ 4 เม็ดทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึง 16 ดอกนะครับต่อไปก็คือผลึกกำมะถันนะครับ ต้องมาที่แกนโลกก่อน จากนั้นนะครับไปตรงลาวา สังเกตดีๆนะครับ จะมีไอร้อนพุ่งขึ้นมา ตรงนั้นแหละครับ จะมีผลึกกำมะถันอยู่ใต้นั้น ให้เราทำการต่อบล็อกไปใกล้ๆนะครับ จากนั้นนำบล็อกทราย วางลงไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นทำเป็นห้องนะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถลงไปขุดผลึกกำมะถันได้โดยที่ไม่โดนลาวาลวกนั่นเองก็วางเป็นบล็อกแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการขุดได้เลย และนี่เราได้มาแล้วนะครับ ผลึกกำมะถัน ต่อไปเป็นหนัง1กองนะครับ หนัง1กองนั้นสามารถหาได้จากนำหนังอ่อน100อันนะครับ มาเป็นหนัง1กองนั่นเองก็ทำการฆ่าน้องหมานะครับ เพื่อเอาหนังอ่อนเนี่ยมาทั้งหมด 1,000 อันนะครับ เราก็จะได้หนัง1กอง10อันนะครับผม จากนั้นนะครับเมื่อเราได้ครบแล้วนะครับหนัง 10 กล้องอากาเวสีเทา 16 อัน และผลึกกำมะถัน 1 บล็อก ก็สามารถคราฟเป็นผลึกอลวนได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นอัญมณีโบราณ เราต้องทำการฆ่ามนุษย์แกนโลกก่อนนะครับ จากนั้นทำการเก็บดวงตาแกนโลก และทำการปาขึ้นฟ้านะครับ มันจะนำทางเราไปหา dungeon เมื่อดวงตาทำการหมุนตัวลงดินแบบนี้ แปลว่ามี dungeon อยู่ใต้ดินตรงนี้นะครับทำการขุดลงไปข้างล่างเลย และจะเจอกับ dungeon ที่เป็นห้องสีเขียวนะครับ และในกล่องเนี่ยจะมีอัญมณีโบราณอยู่นั่นเอง ให้เราทำการเก็บให้ครบ 20 เม็ดนะครับ ต่อไปก็คือหินมาลาไคต์นะครับ ให้เราทำการหาแร่ที่มีสีเขียวนะครับในใต้ดิน เมื่อเราเจอแล้วนะครับ ให้ทำการขุดนะครับผมจากนั้นเนี่ยสะสมหินมาลาไคต์ไว้นะครับ ทั้งหมด 40 เม็ดนั่นเอง เพื่อนำไปคราฟเป็นก้อนหินมาลาไคต์4ก้อนนะครับ หลังจากที่เราเก็บหินโบราณ 20 อัน และก้อนหินมาลาไคต์4ก้อนแล้ว เราก็สามารถสร้างเป็นผลึกอัญมณีได้แล้วนะครับผม และเมื่อเราได้ผลึกอัญมณีแล้ว และมีผลึกอลวนแล้วนะครับ ก็สามารถสร้างเป็นแตรอลวนได้นั่นเอง และตอนนี้เราก็ได้แตรอลวนมาแล้วนะครับ เมื่อได้แตรแล้วเราก็ไปลุยกันเลย หินอลวน เสียงโวกเวกโวยวาย โปรดค้นหาแตรอลวนมาคืนชีวิตข้า แล้วข้าจะรับใช้เจ้า จัดไปนะครับ บอสอลวนนะครับ เมื่อพ่นไฟออกมาแล้วนะครับ จะกลายเป็นลาวาด้วยนะครับผม และเมื่อเขาพ่นไฟสีม่วงออกมานะครับ จะเป็นการพ่นไฟที่ spawn monster นั่นเอง และเมื่อเราเอาชนะบอสมังกรอลวนได้แล้วนะครับ จะ drop เป็นอนุสรณ์อลวนและอัญมณีหัวใจลาวานะครับ อนุสรณ์อลวนเนี่ยให้เราทำการตั้งหินมาลาไคต์3x3นะครับ และนำอนุสรณ์อลวนตั้งไว้ตรงกลาง จะทำให้ monster ไม่เกิดบริเวณรอบๆนะครับ ขนาด 32x32 บล็อก เท่านี้นะครับ เขตรอบๆบ้านเราก็จะปลอดภัยหายห่วงแล้ว จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปฆ่าบอสมังกรอลวน และคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย